สวัสดีครับ ไร่วาสนาเกษตรอินทรีย์นะครับ ก็วันนี้วันที่สองพฤษภาคมสองห้าหกหกนะครับ ก็วันนี้เรา อ่า สวนทุเรียนกันนะครับ ก็สวนนี้จะออกดอกช้าหน่อยนะครับ ก็ เพราะว่าเราปลูกเองตามธรรมชาตินะครับ เราไม่ได้ให้น้ำนะครับ อันนี้ ยังไม่มีระบบน้ำนะครับ ก็ ปีนี้เริ่มให้ผลผลิตแล้วนะครับ นี่นะครับ เริ่มเข้าสู่หางแย้แล้วนะครับ ปีนี้ก็ ติดหลายต้นนิดนึงนะครับ นี่นะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะให้ลูกเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าช่วงนี้แล้งมากนะครับ ฝนยังไม่ตก ก็อยากให้ฝนตกนะครับ สัก สามสี่วันนะครับ สามช่วงสี่ช่วง เพราะว่าถ้าตกแล้วน่าจะให้ ผลผลิตเยอะนิดนึงนะครับ อันนี้ ติดลูกเยอะมากนะครับ ติดดอกเยอะมาก แต่ว่าไม่น่าจะไม่แน่ใจว่าจะให้ดอกเท่าไหร่นะครับ ให้ลูกเท่าไหร่ ก็ยังไงเรา ต้องมาตามลุ้นอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าปีนี้จะได้ลูกเยอะเท่าไหร่นะครับ ยังไงฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับผม